วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันคะ
เกาะแม่พิมพ์
ฮะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวไหนกันคะ
เกาะแม่พิมพ์แต่นี่คืออะไร
เรามาเที่ยวจังหวัดระยองกัน หาดแม่พิมพ์ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารทะเลสดๆกันตรงโน้นเนาะ ดูดูดูทะเลสวยมาก โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายของอาหารทะเลเนาะ แล้วก็สามารถมาเลือกไปนั่งกินที่ เตะเปของเราได้ โอเคโอ้ดูปลาหมึกสิ โอ้ดูปลาหมึก
มันตายยังอ่ะ
โอ้โหดู
รับเป็นอะไรดีคะ
ปลาหมึก
มันตายยัง
เพิ่งเพิ่งเสียชีวิตนะคะลูก โอ้โห หอยนางรมสดสดตัวใหญ่มากเลย
รับเป็นอะไรดีคะ อะไรยังไม่
อันนี้ทำให้ด้วยไหมคะแม่ค้า
คะ
ทำให้ด้วยใช่ไหม
ทำสุกด้วยบวกยี่สิบบาทจ้ะ
อืม แล้วแล้วอย่างนี้ปูม้าขายไงคะ
ปูม้ามีสี่ร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยค่ะพี่ อันนี้ไซส์กลางหกตัวโลนี่ไซส์ใหญ่ห้าตัวโลจ้ะ
โอเค ไป โอ้โห ดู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  หมึกกระดองจ้า จ๋า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จ๋าพาเดินดูก่อนว่าน้องอยากจะกินอะไร อือหือ อือหือ อ่ะให้พี่มินนี่อุ้ม พี่มินนี่อุ้มน้องค่ะ พี่มินนี่อุ้มน้อง พี่มินนี่อุ้มน้อง อุ้มน้องก่อน อุ้มอุ้มอุ้ม อ่ะพี่มีน พี่มีนอุ้มน้องก่อนนะคะ แมงดาทะเลก็น่ากิน โอ้โห ของทะเลคือสดจริงมาก สดจริงอะไรจริง โอ้โห ดูความหอย หอยใช่ หอย หืม อันนี้ปลาหมึก น้องพี่มีนอุ้มน้องหน่อย น้องอยากดูด้วยสิ โอ้นี่คุณยายขายขนม ขนม ขนม ปลาเล็กปลาน้อยนะ นี่ แถวนี้ก็จะมีของฝากแล้วก็ มีอะไรอีกคะ นี่นี่ข้างหลังนี่เป็นเรือเลยเรือประมงเห็นไหม อารมณ์แบบว่าได้ปุ๊บขึ้นมาจอดตรงนี้เลย เนาะ อันนี้ที่นี่เขาเรียกว่า ว่าอะไรคะ
อะไรเหรอ
ที่นี่เขาเรียกอะไรคะ
ไป
หาดแม่พิมพ์ โอ้ ตัวใหญ่มากคือแมงดาทะเล อุ้ยตายอ่ะน้องแพะพี่เมนอุ้มอุ้มน้องหน่อยค่ะ อุ้มน้องให้คุณแม่หน่อยนะคะ โอเค อือหือ หอยหวานตัวเบ้อเริ่ม หอยนางรมสดสด ปูม้าสดสด จ๋าจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จ๋าจัดการให้คุณแม่จ๋าจัดการให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะกินปูม้าไหม เดี๋ยวเดินเดินให้สุดก่อน อาจ้าจ้าคุณแม่จ๋าจะอุ้มโอเคไหม น้องก็อยากจะเห็นด้วยใช่ไหมคะโอ้โหเห็นหรือยังคะ
มามือมือปลาปลาหมึก
ปลาหมึกแล้วมีอะไรอีกคะ
อยากกินหอยนางรม
มีหอย หอยนางรม เดี๋ยวเราจะซื้อหอยนางรมกันใช่ไหมคะ หอยหอยหอยแมลงภู่ แมลงภู่จ๋า หอยอู้หอยเลย ปลาใช่ โอ้โห โอ้โห และนี่ก็คือส่วนของการหาหาขายอาหารทะเลของ หาดแม่พิมพ์ อ่าอันนี้คือเราสามารถมาเที่ยวแล้วก็สั่งให้แม่ค้าพ่อค้าเขาทำให้ได้เนาะส่วนมากอ่ะเดี๋ยวต่อไปกันคลิปอยู่กันในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย